น่าจะได้อยู่นะครับผมว่านะ ก็นี่แหละครับพื้นที่จำกัด จอดนี้แหละครับ น่าจะจอดได้อยู่ จอดที่โล่งนี่แหละชนต้นไม้นิดหน่อย Full stop landing นะครับ จะทำเบรกให้เต็มแรงเลยสำหรับงานนี้นิดเดียว พื้นที่ ที่เราจะลงจอด ป่าสนนะครับเป็นป่าสน ป่าสน โอ้ต้นสนด้วยครับต้นสนจริงๆ เป็นต้นสนนะครับ จอดบนภูกระดึง อ่าโอเคโอ้ย เจอช้างไล่แล้วยุ่งเลย งานนี้นะครับโอ้สุดยอดเลย ได้อยู่นะครับลงได้อยู่ภูกระดึงของเรา โอ้ วันนี้ก็อยู่ที่สนามบินจังหวัดเลยนะครับผมวันนี้จะเป็น flight พิเศษนะครับ จะเดินทางไปที่ภูกระดึงสำหรับวันนี้นะครับก็จะผ่านไปที่ บินจากสนามบินเมืองเลยนะครับไปที่ ตามเส้นทางนี้เลยครับ ไปลงจอดที่ภูกระดึงครับไม่รู้ว่าจะสามารถลงจอดได้หรือเปล่าแต่ว่า จริงๆก็ใจอยากจะลงจอดที่ภูกระดึงครับก็จะบินไปจากสนามบินเลยไปที่ ไปเขื่อนนะครับไปดูเขื่อนของน้ำเลยนะครับตรงด้านนี้ก็จะเป็น เขื่อนน้ำเลยตรงด้านนี้นั่นเอง ไปดูสภาพน้ำบินไปดูสภาพน้ำแล้วก็บินดูไฟป่านะครับจากนั้นก็จะไป landing ที่ภูกระดึงครับสำหรับ flight นี้ก็ อากาศหน้าหนาวเราก็จะไปตรวจดูสภาพ ไฟป่าสภาพน้ำในพื้นที่นะครับในเขตจังหวัดของเรานะครับว่า สภาพอากาศปกติไหมหรือว่ามีตรงไหนมีจุด hot spot ไหมมีจุดความร้อนมีควัน บนแนวภูเขาแนวอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำการ ตรวจสอบดูนะครับโดยการใช้เนี่ยเชสนาของเรานะครับจะบินไป
Start engine ก่อนนะครับ
พี่นี่เขา push back ให้เราแล้วพนักงาน push back ให้เราเรียบร้อยแล้วก็ ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ โอ้ยแค่นี้ก็ push back
Hold short runway one niner นะครับ
Via Alpha Taxiway ตรงนี้เป็น Alpha Taxiway นะครับตอนนี้ก็ภารกิจของเราวันนี้ก็ บิน ตรวจสภาพไฟป่านะครับตรวจดูควันนะครับตรวจดูสภาพน้ำนะครับภารกิจของเราในวันนี้ มอบหมายนะครับเป็นอาสาจิตอาสานะครับวันนี้นะครับก็ทำงานช่วย หน่วยงานหน่อยนะครับ บินตรวจสภาพไฟป่าสภาพน้ำนะครับ ถือว่าเป็นจิตอาสาไปในตัว อ่าแล้วก็ทำตัวให้มีประโยชน์กับสังคมว่างั้นเถอะสำหรับวันนี้นะครับ อ่าแล้วก็ hold short runway one nine แล้วครับ เดี๋ยว contact tower ก่อน Tower Tango November Alpha อ่า hold short runway one nine ready for departure ครับ
Cessna Hotel Sierra, Tango November Alpha cleared for takeoff runway one niner departure to the north approved.
Roger ครับ clear for take off runway one nine ครับ clear for take off ครับ ก็เป็นการ flight บินสำรวจน้ำสำรวจไฟป่าบนเทือกเขาภูหลวงแล้วก็ บนบริเวณอำเภอภูหลวงนะครับ สำหรับ flight นี้แล้วก็ตรงไปถึงภูกระดึงนะครับบินสำรวจบริเวณพื้นที่นะครับสำรวจน้ำแล้วก็สำรวจไฟป่าตามภูเขานะครับสำหรับ flight นี้ทรัพยากรธรรมชาติของในเขตจังหวัดเลยด้วยนะครับ ตรงบริเวณด้านนั้นก็น่าจะเป็นหมู่บ้านขอนแก่นนะครับตรงด้านนั้น โซนบ้านขอนแก่นบริเวณบ้าน บ้านขอนแก่นนะครับตรงนี้นะครับห้วยโตกนะครับตรงด้านนี้ก็จะเป็นเขื่อนอ่างนาอีเลิศนะครับตรงนั้นก็จะเป็นสวนผมก็อยู่แถวนี้แหละอ่าตรงนี้ก็จะเป็นนาผมอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะบินเข้ามาถึงแถวบริเวณวังสะพุงแล้วครับตอนนี้ ตรงนี้สังเกตดูจะมีสวนป่ายางพารานะครับตอนนี้นะ แสดงว่าในเขตพื้นที่จังหวัดเลยของเรานี่ ปลูกยางพารานะครับเยอะมากนะครับ ปลูกยางพาราเยอะมากนะครับผม อ่าก็จะมีแต่สังเกตจะมีแต่ยางพารา ตรงด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่างนาอีเลิศนะครับเดี๋ยวเรามาดูอ่างนาอีเลิศนะครับ ตรงด้านโน้นนะครับอ่าตรงด้านนู้นก็เป็นป่ายางบ้านปากกวนนะครับ ตรงนู้นป่าบ้านปากกวน ตรงนี้นะครับสวนผมก็อยู่บริเวณนี้ที่ผมชี้นะครับ ตรงนี้แหละ สวนผมก็อยู่บริเวณนี้นะครับอ่าตรงบริเวณนี้เป็นสวนของผม เป็นนาเป็นที่นานะครับ ก็จะมองเห็นอยู่ตรงนั้นปากกวน ตรงนี้มาก็จะเป็น แถวกกเกลือนะครับ แถวบ้านกกเกลือ โซนบริเวณนี้ก็ สภาพเป็นป่าที่เป็นไร่นะครับ เป็นพื้นที่ไร่แล้วล่ะ โซนแถวนี้ก็ ยางก็จะมีเป็นบางส่วนปลูกยางเป็นบางกลุ่มตรงนั้นตอนนี้อ่างนาอีเลิศนะครับ ตรงด้านนี้นะครับเป็นภูเขาของนาอีเลิศนะครับ อ่าโซนด้านนี้แล้วก็อยู่เหนืออ่างนาอีเลิศ ตอนนี้นะครับ โซน อ่าอำเภอวังสะพุงนั่นแหละครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่บริเวณวังสะพุง แต่ว่าเป็นเทือกเขาเป็นป่านะครับ อ่างนาอีเลิศนะครับ โซนด้านนี้ก็เป็นอ่างน้ำนาอีเลิศนั่นเองนะครับ ก็เป็นโดยมากโซนนี้จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดนะครับ จะเป็นโซนทุ่งนา สำหรับโซนด้านนี้นะครับตรวจพื้นที่การเกษตรก่อนนะครับ จากนั้นก็จะไปที่ อ่าตรงด้านโน้นนะครับ ตรง อำเภอภูหลวงนะครับ ตรงตรงไปเป็นอำเภอภูหลวงนะครับ ตรงด้านโน้นแหละ ด้านหน้าเราก็จะเป็นอ่างน้ำเซิมนะครับ ตรงด้านหน้าเป็นอ่างน้ำเซิมตรงด้านโน้นนะครับ ตรงภูนั้นก็คืออ่า ฟูจิเมืองไทยนะครับ ฟูจิเมืองไทยเป็นเขตอำเภอภูหลวง เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของ อำเภอวังสะพุงอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับฟูจิเมืองไทยนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าทุ่งนาแล้วก็เป็นป่ายางนะครับ โซนนี้เริ่มจะมีป่ายางขึ้นมาเยอะแล้วครับ โซนนี้จะสังเกตเห็นว่าจะมีต้นยางเยอะนะครับ โซนด้านนี้ เป็นการบินสำรวจนะครับสำรวจพื้นที่สำรวจนานะครับสำหรับช่วงนี้แล้วก็สำรวจดูน้ำนะครับ แล้วก็ดูจุดฮอตสปอตของช่วงหน้าหนาวนะครับก็จะเป็นอ่าโซนบ้านไทรขาวนะครับอ่าด้านหน้าก็จะเป็น อ่า ลุ่มน้ำเลยนะลุ่มน้ำเลยนะครับ ตรงด้านนี้ ก็เป็นเขื่อนน้ำเลยนะครับ อ่างน้ำเลยอ่า ด้านนี้แหละครับไม่ใช่อ่างสิ แม่น้ำเลยนะครับ ที่ไหลมาจาก ภูหลวงเพชรบูรณ์นะครับ ด้านหน้าที่ไหลมาจากภูหลวงเพชรบูรณ์ด้านหน้า ของเรานะครับ เป็นทุ่งนาโซนนี้จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นทุ่งนาทั้งหมด ผมอยู่ที่ประมาณ สองพัน ฟิต สองพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ก็จะลดระดับลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะบินเข้าเขตอำเภอภูหลวงแล้วนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่โซนบ้าน ไทรขาวนะครับโซนนี้ ไทรขาวกกซ้อโพนงามนะครับ แถว นาอิล่อง อ่างน้ำเซิมตรงด้านหน้าครับ ตรงด้านหน้าจะเป็นอ่างน้ำเซิมแถว นาวัวนาอิล่องไปโซนนั้นนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือเราก็ขวามือเราก็จะเป็น ภูหลวงนะครับ อ่าเป็นภูเขาหลวง ตรวจพื้นที่บริเวณนี้ก็ถือว่าน้ำเลยก็ถือว่าลดระดับแล้วนะครับ น้ำเลยลดระดับก็มีเห็นสะพานอยู่นะครับ น้ำเลยลดระดับแล้วก็จะมีป่ายางนะครับภูป่าเปาะคุนหมิงเมืองไทยนะครับคุนหมิงเมืองไทยก็คือจะเป็นโซนด้านซ้ายมือ เป็นโซนคุนหมิงนะครับ ด้านซ้ายมือเดี๋ยวมีเวลาเราจะแวะผ่านอยู่นะครับ อันนี้เราถึงอำเภอภูหลวงหรือยังถึงแล้วครับอ่าถึงอำเภอภูหลวงแล้วตอนนี้ ถึงอำเภอภูหลวงด้านด้านด้านขวามือเราตรงนี้แหละบริเวณนี้เป็นอำเภอภูหลวงนะครับ ตรงด้านหน้าก็จะเป็นภูหอนะครับหรือว่าภูจิเมืองไทยนะครับ อ่า ตำนานนางผมหอมนั่นเองอ่าภูเขาตำนานนางผมหอมนะครับก็เป็นบ้านแก่งสีภูมินะครับโซนนี้นะครับอ่าแก่งสีภูมิ ก็จะมีโซนภูลูกโน้นก็จะเป็นโซนภูป่าเปาะแล้วล่ะครับขึ้นไปโน้นนะครับ โซนภูป่าเปาะโซนหนองหินเข้าไปทางด้านโน้นนะครับ อ่าคุนหมิงเมืองไทยนะครับด้านโน้นจะเป็น
ซ้ายมือ
คุณเราโซนนี้ก็จะเป็นภูหลวงนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาหลวงภูหลวงนั่นเอง ส่วนที่เรากำลังเห็นอยู่ก็คือจะเป็น ฟูจิเมืองไทยนะฟูจิเมืองไทยนะครับโซนนี้เป็น ภูเขาลูกนี้แหละครับเป็นฟูจิเมืองไทย ตำนานนางผมหอมนะครับตรงนี้ แต่ก็ช่วงหลังก็เปลี่ยนจากภูหอนะครับมาเป็น ฟูจิเมืองไทยเพราะว่าภูเขาเป็นลูกงอบนะครับ ภูเขาเป็นลูกงอบง่วมนั่นเองนะครับ ก็โซนด้านนี้นะครับอ่าสุดยอด ของฟูจิเมืองไทยก็เป็นอ่างน้ำเลยก็น้ำก็อยู่ในระดับประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้นะ สภาพน้ำที่เราดูด้วยสายตาก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ก็แสดงว่าน้ำก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะสำหรับ สำหรับปีนี้ก็น้ำถือว่าแล้งนะครับ เขื่อนภูหลวง อ่างเก็บน้ำภูหลวงนะครับอำเภอภูหลวงนะครับอ่าก็ ถือว่ามีน้ำน้อยเดี๋ยวเราจะตรงไปที่ภูกระดึงเลยนะครับทีนี้เราสำรวจโซนพื้นที่โซนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคไฟป่าก็ไม่มีนะครับ ไฟป่าก็ไม่มีแต่น้ำก็ เขื่อนก็จะน้อยไปหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับเขื่อนด้านนี้ ภูหลวงของเรานะครับ เขื่อนภูหลวงของเรา ตรงไปที่ภูกระดึงนะครับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับไปสำรวจไฟป่าแล้วก็ สำรวจจุด hotspot แล้วก็จะทำการ landing ที่ภูกระดึงนะครับ สำหรับ flight นี้อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ อำเภอศรีฐานนะครับ ภูกระดึงนะ ด้านหน้าก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ ผมจะทำการ landing อยู่ที่ภูกระดึงนี่แหละครับสำหรับวันนี้ flight นี้ก็จะ landing ที่ภูกระดึงตัดนะครับภูกระดึง ทำการ landing ที่ภูกระดึงนะครับสำหรับวันนี้ ก็โซนภูกระดึงก็ถือว่าโอเคแล้วครับไม่มีจุดไฟป่านะครับหลังจากที่เราบินสำรวจแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาลงที่ภูกระดึง ที่ฐานภูกระดึง สำรวจก่อนนะครับ บินสำรวจภูกระดึงก่อน หนึ่งรอบนะครับบินรอบภูกระดึงหนึ่งรอบแล้วก็ทำการ landing ที่ฝั่งทิศใต้ของภูกระดึงนะครับ อ่าผมทำการบินสำรวจก่อนโซนภูกระดึงตรงด้านนู้นแหละครับที่เราจะ landing ได้นะครับ ตรงด้านนี้ไม่สามารถจะลงจอดได้แล้วเดี๋ยวผมหา พื้นที่ก่อนไม่มีกลุ่มควันไม่มีจุด hotspot นะครับ น้ำก็อยู่ในระดับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่เราบินสำรวจดูพื้นที่การเกษตรก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ มีการทำการเกษตรอย่างกว้างขวางแล้วก็ พื้นที่ปลูกยางสลับกับพื้นที่ปลูกยางในโซนนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ หกพันห้าร้อย feet ตอนนี้นะครับอยู่ที่ความสูง หกพันห้าร้อย feet นะครับ โซนภูกระดึงนะครับตอนนี้ โน่นแหละครับเราจะไป landing ตรงด้านโน้นฝั่ง ทิศใต้นะครับภูเขาทางฝั่งทิศใต้ เห็นแล้วนะครับ ผมจะไป landing ตรงที่โล่งด้านหน้านะครับโอ้นี่อุทยานมีที่ทำการอยู่ครับตรงด้านนี้เห็นไหมครับมีที่ทำการอยู่ มีที่ทำการอยู่นะครับ ดูด้านหน้าจะ landing ได้หรือเปล่าหรือว่าจะชนต้นไม้ ต้องระวังหน่อยนะครับ ต้องดูก่อนว่าจะสามารถ landing ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมนี่ก็ชอบเสี่ยง เป็นคนชอบเสี่ยงเหมือนกันนะครับ อ่า นี่แหละ ไม่รู้ว่าจะ landing ได้ไหม ป่าทั้งนั้นนะครับป่าทั้งนั้น โอ้น่าจะไม่ได้แล้วครับลงมาแล้วรู้สึกว่าเป็นป่าทั้งหมด landing ไม่ได้แล้วนะครับเป็นป่า ชนต้นไม้นี่ก็เรียบร้อยเลยนะครับ landing ได้ไหม เป็นป่านะครับ ไม่สามารถจะ landing ได้นะครับ ต้องไป landing ข้างล่างนะครับ กลับไปสนามบินจังหวัดเลยของเรา ก็เป็นการบินสำรวจนะครับ ตรงนี้ landing ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะกลับลำ ทำการ landing ที่ภูกระดึงนี่แหละ กลับลำก่อนนะครับ flap up ก่อน ว่าตรงนี้เป็นป่านะครับ โอ้ตรงนี้ก็โล่งอยู่นะ แต่พื้นที่มันแคบไปหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ต้นไม้โซนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ จอดไม่ได้นะครับ พื้นที่ไม่กว้างพอ จริงๆตรงนี้ได้อยู่นะโล่งมากเลยตรงโซนนี้นะครับ อ่าโซนนี้โล่ง กลับไปตั้งลำใหม่ก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องภารกิจจะต้องลง landing ที่ภูกระดึงให้ได้นะครับก็ต้องเอาสัมภาระลง สัมภาระลงที่ภูกระดึงนะครับ ไม่มีภาคพื้นวิทยุขึ้นมาแจ้งก็โซนด้านโน้นก็ถือว่าโอเคนะครับ ลึกลับลิบลับตรงด้านโน้นเลยเดี๋ยววันหน้าจะไปสำรวจ อ่า นั่นแหละครับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับของประเทศไทยเรา น่าจะได้อยู่นะครับผมว่านะ ก็นี่แหละครับพื้นที่จำกัด จอดนี้แหละครับ น่าจะจอดได้อยู่ ตรงที่โล่งนี่แหละชนต้นไม้นิดหน่อย Full stop landing นะครับ จะทำเบรกให้เต็มแรงเลยสำหรับงานนี้นิดเดียว พื้นที่ ที่เราจะลงจอด ป่าสนนะครับเป็นป่าสน เป็นป่าสน โอ้ต้นสนด้วยครับต้นสนจริงๆ เป็นต้นสนนะครับ จอดบนภูกระดึง อ่าโอเคโอ้ย เจอช้างไล่แล้วยุ่งเลย งานนี้นะครับโอ้สุดยอดเลย ได้อยู่นะครับลงได้อยู่ภูกระดึงของเรา โอ้ ในที่สุด เราก็มาลงจอดเอ้ยเฮ้ยเอ้ยตายตายจะ take off ได้ไหมเนี่ยตอนนี้ มันมันไม่ไม่เรียบนะครับเดี๋ยวต้องหาโซนเรียบก่อน เพราะว่าเวลาเรา take off มันจะลำบากตรงนี้แหละ พอไปได้อยู่จะเป็นหญ้า หญ้าระดับต่ำนี่ก็เครื่องผมไปได้นะครับ เพราะผมเคยลง จอดหลายสถานที่แล้วครับ โอ้น่ากลัวมากเลย เดี๋ยวพนักงานที่วิทยุแจ้งพนักงานก่อน ที่นัดกันไว้นะครับ นัดกันไว้ผมจะทำการ โอ้มีต้นอะไรด้วยตรงด้านโน้นภูกระดึงตรงด้านโน้นนะครับ เป็นป่าอ้าวไม่เห็นป่าสนเลย ตรงนี้โอ้เหมือนเรามา เอาเอาเอาป่าอะไรเนี่ย โอ้ตายตายตาย โอ้ สุดยอดสุดยอดภูกระดึง ภูกระดึงของเรานะครับ เราสำรวจดูไฟป่าโซนนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับไฟป่า ดูธรรมชาติของภูกระดึงก่อนนะครับแล้วเราค่อยจะบินกลับนะครับ คือมางานแล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยผมจะเป็นคนอย่างนี้แหละครับ <laughs> มาทำงานนะมาดู ตรวจสภาพแล้วก็ อ้างเที่ยวไปด้วยอ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ เที่ยวไปในตัวนะครับ shutdown ก่อน ลง ให้ช้างไล่สักหน่อยสิ อ่าตอนนี้เราผมอยู่ที่สันภูกระดึงนะครับตอนนี้นะ ที่ภูกระดึงอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวด้านหน้าของเราจะเป็นจุด take off นะครับตรงไปได้เลยนะครับเพราะผมจะทำการ take off จุดนี้แหละ จะ full flap นะครับเดี๋ยวผมจะทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำการ start engine ก่อนนะครับแล้วก็ full flap อ่า flap ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ short take off สำหรับวันนี้ ทำการเคลียร์นะครับ หลังจากที่ลงมาสัมผัสบรรยากาศบนภูกระดึงแล้วเราก็จะบินกลับ ที่สนามบินจังหวัดเลยนะครับ อ้าว take off ได้เลยครับ ขึ้นยากเมื่อกี้สตอหน้าสตอหลังอยู่ เครื่องเรา เกือบตก ก็จะบินออกจากภูกระดึงนะครับ ตรงมาที่สนามบินเลยนะครับ ตรงด้านหน้านะครับภูหอแล้วก็ภูหลวงอยู่ด้านหน้าสนามบินของเรา ครั้งหนึ่งในชีวิตสัมผัสภูกระดึงแล้วครับ ครับ ก็จะเป็นโซนเลยวังไสนี่แหละครับโซนอ้าไม่ใช่นะ เป็นแถวภูป่าเปาะคุนหมิงนะครับอ่าโซนด้านนี้เป็นคุนหมิง คุนหมิงเมืองไทยตรงนี้ก็เป็นภูป่าเปาะตรงนี้ครับตรงนี้แหละภูป่าเปาะตรงนี้ ที่เราจะเป็นจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิว ด้านนี้ก็เป็นคุนหมิงอยู่ด้านนี้ครับภูลูกนี้เป็นคุนหมิงเมืองไทยนะครับ อ่าก็จะ อันนี้เป็นทางขึ้นมาตรงด้านนู้นจะเป็นหนองหินนะครับ โซนเรามาดูคุนหมิงภูเขาคุนหมิงก่อนนะครับคุนหมิงเมืองไทยตรงด้านนี้นะครับ สวยงามอยู่นะครับ ก็เข้ามาโซนนี้ก็จะต่อไปเพชรบูรณ์ได้ทางเส้นนี้นะครับ อ่าโซนเส้นนี้ก็จะไปลัดไปจังหวัดเลยจะผ่านวังสะพุงบ้านผมนะครับ ผ่านวังสะพุงเขาก็สวยงามอยู่นะครับภูเขาโซนนี้ก็โอ้สุดยอด เป็นป่ายางเยอะนะครับโซนนี้ป่ายางเยอะ แถวโซนหนองหินนะครับ ควนพุแถวโซนนี้นะครับ หนองหินควนพุ จะเห็นแม่น้ำเลยเป็นสายอยู่นะครับ แม่น้ำเลยก็จะมองบินตามน้ำเลยกลับมาที่สนามบินนะครับตรงด้านนี้ก็จะเป็นลำน้ำเลย ตลอดแนวครับสนามบินก็อยู่ด้านหน้านะครับ ก็น่าจะเอียงหน่อย มามาต่ำไม่ได้แนวไม่ไม่มีแนว แนวร่อนเลย